เอายังไงดี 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 นี่เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะ <laughs> โอ้กลายเป็นตุราธมินของลิเวอร์พูลไปเสียแล้วนะครับสำหรับ เมื่อคืนนะครับผลบอลก็เป็นไปตามความคาดหมายครับอาร์เนอร์สล็อตก็ไม่เน้นถ้วยนี้ฮะทิ้งฮะ ทิ้งไม่ได้พูดเล่นนะทิ้งนี่คือดูจากการ จัดตัวผู้เล่น นะครับดูจากการจัดตัวผู้เล่นนะครับก็ คือต้องยอมรับอะว่าไม่เอาถ้วยนี้คืออาร์เนอร์สล็อตใช้มาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีเกมใหญ่ที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีก นะครับเขาจะทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นบอลไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างถ้าจำได้นะหลายคนจำได้ถ้าเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมานะฤดูกาลที่แล้ว ก็เจอ PSV เนี่ย เจอ PSV ในแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็จะมาเจอบอร์นมัธ ในพรีเมียร์ลีก อาร์เนอร์สล็อตทิ้ง แชมเปี้ยนลีกเลยนะครับจัดตัว ชุดเล็กลงไปเลยนะครับจัดตัว จะบอกชุดไหนอะชุดเล็กอะคือชุดเล็กนี่ไม่ใช่ชุดสำรองนะผมบอกก่อนนะคือจัดชุดเล็กลงไปเลยก็ไปแพ้ 2-0 หรือ 3-0 นะครับผมก็จำไม่ได้นะครับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เหมือนกันอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ก็เราดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยทั้ง 11 ผู้เล่นตัวจริง ทั้ง ตัวจริงตัวสำรองเนี่ยก็โอ้โหชื่อเนี่ยแทบจะ โหบางคนนี่ไม่จำ นึกหน้าไม่ออกเลยนะครับเอาไป ว่ากันในเรื่องของ 11 ตัวจริงก่อนนะครับผม11 ตัวจริงนะลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นเฟรดดี้วูดแมนนะครับ มีแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ มีคาวินแรมซี่นี่หายไปนานนะครับซื้อมาจากอะไรล่ะผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย 2-3 ฤดูกาลแล้วไม่ได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลเลยนะครับคาวินแรมซี่ ก็น่าจะใช้ โจโกเมสคู่กับ แอนดรูโรเบอร์สันเพราะว่าใส่มิลอสเคอร์เคสลงมาด้วยนะครับ ตัวกลางเนี่ยมีทั้งเอนโดนะครับ โอ้โหอันนี้มันชื่ออะไรวะเนี่ย วิวตี้ลักกี้อันนี้ขออภัยนะเพราะว่ามันไม่มีชื่อ เดี๋ยวผมดูให้ว่ามันชื่ออะไร วิลตี้ลักกี้นั่นแหละครับโอโม ลูยี่นะครับ ก็เป็นกองหลังนะครับของลิเวอร์พูลนี่แหละมี คีแลนมอริสันมีเคทกอร์ดอนมี เฟเดริโกเคียซ่านะครับแล้วก็เทไนโอนี่นะครับแล้วก็ แม็กอลิเตอร์นะครับนี่11ผู้เล่นตัวจริงของทางลิเวอร์พูลนะครับแม็กอลิเตอร์เนี่ยก็เล่นไป ไม่กี่นาทีนะ ก็ ลิเวอร์พูลก็ถอดออกไปพักเพราะว่าตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมองไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับ เพราะว่ามีเกมใหญ่กับแอสตันวิลล่าใน คืนวันอะไรล่ะผมก็จำไม่ได้เนี่ยวันอาทิตย์หรือวันเสาร์ นะ ลิเวอร์พูลจะเล่น พรีเมียร์ลีกนะครับ ในคืนวันอาทิตย์นะฮะ มันเป็นคืนวันเสาร์อะต่อด้วยเช้าวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเวลาตี 3เจอกับแอสตันวิลล่านะครับก็ ทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็อาจจะเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเรา เน้น ในพรีเมียร์ลีกมากกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะแพ้ไปแล้ว4เกมนะครับสำหรับในพรีเมียร์ลีกนะ อ่ะก็ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับสำหรับใครที่ดูเกม คาราบาวครับนะครับเพราะว่าพาเลซเนี่ยเขาก็ใส่ชุดเต็มมาเลยนะครับ ก็มีสลับตัวสำรองนิดหน่อยนะครับมีผู้รักษาประตูเป็นเบนิเตสนะครับ3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมีมูยอสลาคัวแล้วเกฮีนะครับ มีคานอสนะครับแคนนอสนะครับ มีมูนนอส มีคาร์ดิเนส มีโซซ่ามีวิลฮิล คามาดะเลอมาพวกนี้ครับก็มีอิสมาซานี่ก็เป็นตัวเต็มเลยตัวชุดใหญ่เลย นะครับสำหรับมาเกสำหรับ crystal palace นะครับก็ อย่างที่เราทราบผลไปนะครับ 3-0 นะครับชนิดแบบสู้ไม่ได้ จริงๆพาเลซก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับพาเลซก็ เล่นบอลแดน2นะครับให้ลิเวอร์พูลครองบอลไปเลยครับแล้วก็ รอจังหวะสวนกลับ จังหวะโต้กลับเร็วๆนะครับเพราะว่า มีซานะครับที่ชอบยิงลิเวอร์พูล เป็นกิจวัตรประจำวันตั้งแต่อยู่วัตฟอร์ดตั้งแต่อยู่อะไรก็ไม่รู้นะก็ยิงลิเวอร์พูลเกือบทุกเกมที่ลงสนามนะ ก็อย่างที่เรารู้นะครับ นาทีที่41เนี่ย ก็จังหวะนั้นก็ ไม่รู้จะโทษใครนะเพราะว่าบอลมันเปิดเข้ากลางแล้วเป็น โกเมสที่บอลมันตกใส่หน้าแข้งของโจโกเมสน่ะแล้วบอลมัน ก็เขาเรียกอะไร กระชอกมาที่อิสมาซาก็ ยิงตูมเดียวหายเลยนะครับก็หมดสิทธิ์ที่จะ ป้องกันสำหรับ วูดแมนนะครับก็วูดแมนก็ไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับสำหรับวูดแมนเพราะว่าก็น้องก็ ไม่ค่อยได้ลงสนามอะเรื่องสนามนะโอกาสที่จะเซฟลูกอย่างนี้ปฏิกิริยากับลูกแบบนี้มันก็ยากนะครับ นาทีที่41เนี่ยพาเลซเนี่ย นำ 1-0 แล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับ 3-4 นาทีนะครับ ก็ได้ประตูที่2นะครับบอลมันก็ เข้าทางพาเลซนั่นแหละนะครับก่อนที่ไอเลอมามั้งจะไหลให้กับ อิสมาลาซานะครับด้านซ้ายเนี่ยหายโล่งเลยนะครับไอ คาเวิร์ดแรมซี่เนี่ยมาก็ไม่ทันแล้วนะครับก็ซัด ด้วยซ้ายมั้งหายเลยนะครับลูกนั้นก็ พาเลซออกนำไกลเลยครับ 2-0 นะครับ 2-0 ในครึ่งแรก กับเด็กหันไปมองตัวสำรองไม่มีชุดใหญ่สักคนเลยนะครับก็ น่าจะ ไม่ได้มีอะไร <laughs> น่าจะไม่ได้เน้นอะไรนะครับกับบอลถ้วยนี้นะครับเพราะว่าการจัดตัว ต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ครึ่งแรกโดนนำ 2-0 เนี่ยผมก็ ต้องบอกว่าโอเคมันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับหลังจากนั้นก็มีการถอดเอาพวก แม็กอลิสเตอร์ตัวสำรองต่างๆที่ ก็ถอดพักนะครับถอดเก็บนะครับแอนดรูโรเบอร์สัน ทางแม็กอลิสเตอร์เอ็นโกมูฮานะครับพวกนี้ก็โดนถอดนะครับก็ ตื้อๆครึ่งหลังเนี่ยไม่ต้องไปหวังอะไรเลยนะครับเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยแทบจะ ยิงไม่เข้ากรอบเลย นะ ตรงกรอบพาเลซเนี่ยหายากเลยอะสำหรับครึ่งหลังนะแล้วก็พาเลซก็มาได้ประตูที่3ตอกย้ำฝาโลง นะครับนาทีที่88เยเรมี่ปินโต้ก็ ยิงเข้าไปนะครับก็จบเกมเนี่ยพาเลซก็ ชนะลิเวอร์พูล 3-0 พูนสวัสดิ์ นะ 3-0 พูนสวัสดิ์เด็กหง ตอนนี้ก็ทำใจหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มแม่งไม่ดีเลยนะครับฟอร์มแม่งไม่ดีเลยนะครับก็ กระเด็นตกรอบไปส่วนคู่อื่นนะเราไปดู อาร์เซนอล ไปดู แมนซิตี้หรือเชลซีนะครับ มีนิวคาสเซิลที่ชนะสเปอร์ วูฟก็แพ้เชลซี 4-3 แล้วก็เชลซีก็โดนใบแดง นะครับสวอนซีก็แพ้แมนซิตี้ 1-3 นะครับ ส่วนอาร์เซนอลก็เก็บไบรตันไป 2-0 ถ้าเราดูจากตัวผู้เล่นแล้วเนี่ย ทั้งแมนซิตี้ทั้ง อาร์เซนอลเองเนี่ยก็ยังหวังถ้วยนี้นะเพราะว่า ใส่ชุดผสมมาก็จริงแต่ว่าก็ใส่ชุดใหญ่มาด้วยนะครับใส่ชื่อตัวสำรองชุดใหญ่มาด้วยนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดแต่มองไปที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เอาเลยนะครับ ก็ตอนนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ ดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ ลิเวอร์พูลนะครับก็อย่างที่เราทราบกันตอนนี้ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับหลังจากที่ทาง FSG เนี่ยก็ลงทุนไปค่อนข้างเยอะในฤดูกาลนี้นะแต่ว่า ฟอร์มโดยรวมของทีมเนี่ยกลับ ตกต่ำดำดิ่งไปนะครับก็เป็น ปัญหาของอาร์เนอร์สล็อต ที่จะต้อง แก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับไม่งั้นเนี่ยโอกาสที่จะ ตกเก้าอี้มีสูงแล้วนะครับสำหรับอาร์เนอร์สล็อตตอนนี้เนี่ยเป็นอันดับ4นะเต็งที่จะตกเก้าอี้อ่ะสำหรับอาร์เนอร์สล็อตนะครับก็ นะอย่างที่เราเห็นนั่นแหละฮะฟอร์มโดยรวมเนี่ย5นัดแรก7นัดแรกเล่นไม่แพ้ใครเลยนะ7นัดแรกนะ7นัดแรกพรีเมียร์ลีก5มีแชมเปี้ยนลีก1แล้วก็มีลีกคัพ1นะครับไม่แพ้ใครเลยพอหลังจากนั้นโอ้โหยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับชัยชนะนัดเดียว ในจำนวน 5-6 เกม ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับก็ตอนนี้ก็เด็กหงทั้งหลายนะครับก็ทำใจหน่อยครับช่วงนี้นะครับฟอร์มไม่ดีนะครับก็อยู่เงียบๆครับ